ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการแข่งขันกันนะครับ เราก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับ ขอบพระคุณวงดนตรีวงนี้ที่อยู่กับเราจากนี้ยาวมาจนตลอดไม่ว่าจะใครขึ้นใครลงยังไงวงดนตรีไม่ไปไหนเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเครื่องเป่าของเราครับ อาจารย์ธีรยุทธ์อารัมพีครับ อาจารย์สมภพพึ่งปรีดาครับ นี่แน่อาจารย์จูนทรงวุฒิจรูญเรืองฤทธิ์ครับ ขออนุญาตเลยมาฝั่งนี้นะครับ มาที่กลองครับอาจารย์วีรชัยเขียวขจี มือเบสครับอาจารย์นริศรินจันทรายศรีนะครับ และกีตาร์ของเราครับ อาจารย์พิเนศดุลยนาย ควบคุมวงโดยอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรศิลปินแห่งชาติครับ นี่แฟนๆยังเหนียวแน่นนะครับแฟนๆยังเหนียวแน่น อาจารย์วิรัตจะสนุกสนานอะไรนะครับ รุ่นเดียวกันทั้งนั้นเหรอครับอาจารย์จะสนุกสนานมากกับการได้ขึ้นมาเล่นดนตรีเพราะอาจารย์บอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดแล้วในชีวิตนะครับ ทีนี้
ผมบอกแล้วว่าไม่มีอะไรไม่มีความสุขไหนจะเทียบกับการเล่นดนตรีอีกแล้ว
วันนี้อาจารย์จะมีความสุขเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะได้เล่นดนตรีให้กับน้องๆ ผมขอใช้คำนี้นะ น้องๆรุ่นใหม่ทั้งหลายนะครับเพราะนี่จะเป็นคลื่นที่จะทำให้วงการดนตรีของเรานี่ยังคงเคลื่อนไหวกันอยู่สม่ำเสมอทีเดียวนะครับ ในลำดับนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาร่วมกันตัดสินลงคะแนนตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ครับท่านยังให้เกียรติมาร่วมลงคะแนนกับเราอีกเช่นกันนะครับ เริ่มต้นที่คุณวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติครับ นักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานปี 2524 จากเพลงสิ้นกลิ่นดินนะครับ เป็นอดีตนายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ลำดับต่อไปครับ <laughs> พยายามดูว่ายังอยู่ไหมอ๋อท่านไปหลบอยู่ตรงนั้นเอง คุณวิชัยบุญยันครับหัวหน้าวงและนักร้องนำวง Pink Panther ครับรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สาขานักดนตรีกีตาร์คอร์ดยอดเยี่ยมนะครับปี 2512 ครับ แล้วท่านยังรับหน้าที่ทำเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ล่าสุดนี่ 24 เพลงเลยนะครับให้กับทางศิลปินแกรมมี่นะครับ ท่านดูแลคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เราบอกว่ามีศิลปินเป็นยุคยุคไปเนี่ยไม่ใช่ว่าที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ที่ทำงานทำเงินอยู่ในตลาดปัจจุบันนี้เขาจะทำได้ด้วยเสน่ห์ของเขาแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขาได้รับการสนับสนุนและดูแลจากศิลปินรุ่นก่อน อย่างเช่น คุณวิชัยบุญยันนะครับ ท่านเป็น Executive Music Director และเป็นผู้ควบคุมการร้องให้ศิลปินแกรมมี่เป็นร้อยคนเลยครับ 860 เพลงเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านต่อไปครับสั่งสมชื่อเสียงกันมายาวนานทั้งการร้องเพลงและการแสดงครับ คุณธีรศักดิ์ปิ่นสุวรรณครับ นักร้องนำวง Silver Sand และท่านยังเป็นนักแสดงละครภาพยนตร์ได้รางวัลเมขลาปี 2526 นะครับ นี่ ดนตร นำมาแบบนี้เพราะว่าท่านคือเจ้าของฉายาเอลวิสเมืองไทยครับ ลำดับต่อไปครับโอ้หลายท่านต้องคิดถึงท่านนี้มากๆเลยนะครับคุณผุษดีเอื้อเฟื้อครับนักร้องหญิงแห่งวงดนตรี The Hot Pepper Singer โอ้ท่านร้องเพลงเพราะมากทั้งเพลงไทยและเพลงสากลเลยนะครับครับ เจ้าหน้าที่ครับอำนวยความสะดวกท่านนี้นิดหนึ่งนะครับลำดับต่อไปครับคุณเมธินีอ่วมเจริญครับพี่หน่อยเบรนด้าลี อันนี้ท่านจะมีชื่อเสียง จากการร้องเพลงในแนวของเบรนด้าลีแต่ว่าจริงๆท่านก็ร้องเพลงได้หลากหลายทีเดียวนะครับ นี่คือบรรดา คณะกรรมการของเรานะครับซึ่ง <laughs> ทำไมหันหน้าไปเจอกันแล้วตกใจเลยนะครับ ก็นี่แหละครับสนุกสนานกันอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะครับเป็นความสนุกสนานที่แต่ละท่านนะครับจะมีวิธีในการคัดเลือกน้องๆที่เข้าแข่งขันกันที่แตกต่างกันไปในสักครู่หนึ่งจะได้พูดคุยกับท่านนะครับแล้วในวันนี้ครับผมยังได้แบบรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เห็นผู้ใหญ่ที่ท่านให้ความสำคัญกับเด็กๆน้องๆอีกหลายท่านทีเดียวนะครับหันมาทางด้านซ้ายของทุกท่านนะครับนี่เป็น ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการแข่งขันครั้งนี้นะครับคุณนฤมลล้อมทองพี่แขกครับกรรมการผู้จัดการโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ที่เห็นข้างๆครับคุณกลภาคสุวรรณนะครับก็มาชมกันด้วยนะครับและนี่แน่เรายังได้รับเกียรติจากพี่แดงนันทวันเมฆใหญ่สุวรรณปิยศิริครับวันนี้ก็มาร่วมชมการแข่งขันอยู่ด้วยนะครับรวมทั้งคุณสันสนีปิ่นสุวรรณมาร่วมชมการแข่งขันอยู่แล้วแน่นอน ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเอาล่ะคราวนี้ผมทำให้น้องๆที่เขารออยู่เขาอึดอัดมากแล้วเขาอยากจะขึ้นมาร้องเพลงกันเต็มที่แล้ว เรา มีนักร้องต้นแบบนะครับที่จะให้น้องๆเนี่ยคัดเลือกเพลงของศิลปินเหล่านั้นมาเนี่ยศิลปินชาย 5 คนนะครับประกอบไปด้วย Elvis Presley Johnny J. Lawson Paul Anka Neil Sedaka Cliff Richard นะครับแล้วถ้าเป็น วงให้เลือกงานของวง The Brothers Four ในขณะที่ศิลปินหญิงครับ 5 ศิลปินต้นแบบก็จะเป็น Brenda Lee Sue Thompson Mary Hopkins Wanda Jackson และ Connie Francis เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าอยากจะร้องเพลงเป็นวงเป็นกลุ่มให้คัดเลือกงานของ The Brothers Four นะครับเรามาดูกันว่าคนนี้เขาจะเลือกร้องเพลงของใครกันนะครับอ้อมีอีกหนึ่งเรื่องครับขออนุญาตเรียนทุกท่านนะครับว่าบางท่านเนี่ยเป็นนักฟังเพลง แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยเพลงที่ร้องไม่ใช่ศิลปินต้นแบบคนนี้นี่นาอันนี้นะครับเราถือเอาการที่ศิลปินเหล่านั้นเคยบันทึกเสียงเพลงเหล่านี้ก็ให้น้องเลือกมาได้นะครับเขาก็จะร้องเพลงเหล่านั้นในแบบของศิลปินต้นแบบที่เขาเลือกนะครับเริ่มต้นจาก หมายเลข 1ครับ นายภัทรธรศรีชัยครับอายุ 16 ปีครับมาในผลงานของ Elvis Presley เพลงนี้ Can't Help Falling in Love
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like the river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like the river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you.